สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เรามาคุยกันเรื่องราคาทองคำในบ้านเรากันหน่อยนะคะ โดยเฉพาะช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ เราจะมาดูข้อมูลราคาจริง แล้วก็เอ่อบทวิเคราะห์ต่างๆ ว่ามันบอกอะไรเราบ้าง เผื่อใครที่เพิ่งเริ่มสนใจเรื่องทองจะได้เห็นภาพรวมเนาะว่าแนวโน้มเป็นยังไง มาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากทั้งราคาที่ประกาศกันรายวันเลย แล้วก็มีเนื้อหาจากคลิปวิเคราะห์ตลาดด้วยค่ะ เป้าหมายก็คือ อยากจะกลั่นเอาประเด็นสำคัญสำคัญออกมาให้เข้าใจง่าย ๆ ว่าเอ๊ะทำไมราคามันผันผวนหรือไม่ผันผวน แล้วข้างหน้าต้องจับตาดูอะไรต่อ ถ้าดูราคาตลอดสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สิบสี่ถึงสิบแปด กรกฎาคม ราคาทองคำแท่งบ้านเราเหมือนจะขยับขึ้นขึ้นลงลงนะคะ แต่ก็อยู่ในกรอบแคบๆ ปิดล่าสุดก็แถวๆ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท แกว่งๆ อยู่ระหว่าง ห้าหมื่นหนึ่งพัน ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ประมาณนี้ รูปพรรณก็ขยับตามกันไปเอ่อการที่ราคามันดูนิ่ง ๆ แบบนี้มันบอกอะไรในตลาดได้บ้างคะ
ครับ ลักษณะแบบนี้เนี่ยทางเทคนิคเราเรียกว่าการเคลื่อนไหวแบบ sideway ครับ หรือแบบว่าออกข้าง มันก็สะท้อนว่าตลาดเองก็ยังเอ่อเหมือนยังไม่เลือกทิศทางชัดเจนเท่าไหร่ครับกำลังรอดูสถานการณ์ หรือปัจจัยใหม่ ๆ ที่จะเข้ามากระทบ ทั้งจากราคาทองคำในตลาดโลก หรือ Gold Spot นะครับ ซึ่งก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบเหมือนกันแถวๆ สามพันสามร้อย ถึง สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ รวมถึงค่าเงินบาทเทียบดอลลาร์ด้วยครับ ที่ค่อนข้างนิ่ง ๆ แถวๆ สามสิบสอง บาท สี่สิบ สี่สิบห้า สตางค์ ก็เลยทำให้ราคาทองในประเทศเอ่อไม่ได้ผันผวนมากนักครับช่วงนี้
อ๋อค่ะ พอราคาไม่ค่อยไปไหนแบบนี้ แสดงว่าต้องมีปัจจัยอะไรที่ตลาดกำลังเอ่อจ้องมองเป็นพิเศษแน่ ๆ เลย ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีอะไรเด่นๆ บ้างคะ เห็นว่ามีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญจากสหรัฐออกมาด้วย
ใช่ครับ ประเด็นหลักๆ เลยก็คือตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐที่ประกาศออกมานะครับ มีทั้งตัว ซี พี ไอ หรือดัชนีราคาผู้บริโภคที่เราดูกันบ่อยๆ กับ พี พี ไอ คือดัชนีราคาผู้ผลิต ผลที่ออกมานี่ต้องบอกว่าค่อนข้างผสมผสานกันนะครับ คือตัว ซี พี ไอ เนี่ยสูงกว่าที่ตลาดคาดไว้นิดหน่อย แต่ว่าตัว พี พี ไอ ที่เป็นฝั่งผู้ผลิต กลับออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้ครับ
อ้าว แล้วพอตัวเลขเงินเฟ้อมันออกมาเอ่อไม่ไปทางเดียวกันแบบเนี้ยมันส่งผลยังไงกับราคาทองคำล่ะคะ
ครับ มันก็ทำให้ตลาดเอ่อตีความได้หลายมุมเหมือนกันนะครับ การที่ พี พี ไอ มันต่ำกว่าคาดเนี่ย มันก็ช่วยคลายความกังวลเรื่องแรงกดดันเงินเฟ้อไปได้บ้าง ซึ่งอาจจะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยเขามีความยืดหยุ่นมากขึ้น ในการพิจารณาเรื่องลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคตได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการลดดอกเบี้ย แล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ที่อาจจะอ่อนค่าตามมาเนี่ยมักจะเป็นผลบวกต่อราคาทองคำนะครับ เพราะว่าทองคำมันไม่มีดอกเบี้ย พอสินทรัพย์อื่น ดอกเบี้ยลดลง ทองก็ดูน่าสนใจขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากเรื่องเงินเฟ้อมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ ที่ทำให้ตลาดยังแบบว่าลังเลเลอยู่
มีครับ อีกเรื่องใหญ่เลยก็คือ ความไม่แน่นอนเรื่องการเจรจาการค้านะครับ ระหว่างสหรัฐกับหลาย ๆ ประเทศเลย ทั้งเม็กซิโก แคนาดา อี ยู แล้วก็จีน คือมันมีกำหนดเส้นตายสำคัญใกล้เข้ามา วันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้แล้ว แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนเลยครับว่าจะตกลงกันได้ไหม หรือว่าจะมีการขึ้นภาษีตามข้อเสนอหรือเปล่า
ความไม่แน่นอนแบบนี้ปกติแล้วเหมือนจะส่งผลดีกับทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยใช่ไหมคะ
เอ่อโดยหลักการก็เป็นแบบนั้นครับ ถ้าสถานการณ์ยังดูคลุมเครือแบบนี้ต่อไป หรือถ้ามีการขึ้นภาษีจริง ซึ่งอาจจะไปกระตุ้นเงินเฟ้อในระยะยาวได้ อันนั้นก็จะเป็นผลบวกกับทองคำแต่ในทางกลับกันนะครับ หากการเจรจามันมีความคืบหน้าไปในทางที่ดี หรือเออตกลงกันได้ก่อนเส้นตายเนี่ย ก็อาจจะเป็นแรงกดดันให้ราคาทองคำปรับตัวลงได้เหมือนกันในระยะสั้น เพราะความกังวลในตลาดมันลดลง นอกจากนี้ก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เดิมๆนะครับที่ยังเป็นฉากหลังอยู่ พวกความขัดแย้งในตะวันออกกลาง รัสเซียยูเครน หรือความตึงเครียดอื่น ๆ ที่อาจจะปะทุขึ้นมาได้ตลอดเวลาครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเราลองมองในมุมของกราฟเทคนิคดูบ้างล่ะคะ มีสัญญาณอะไรที่น่าสนใจไหมคะ
ครับ ในทางเทคนิคเนี่ยราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot ก็ยังติดอยู่ในกรอบที่เราคุยกัน คือ สามพันสามร้อย ถึง สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ แนวรับสำคัญสำคัญก็อยู่แถวๆ สามพันสามร้อย แล้วก็ สามพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ซึ่งถ้าคิดเป็นราคาทองไทย ก็อยู่แถวๆ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทต้นๆ นะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญก็คือโซน สามพันสามร้อยหกสิบ ถึง สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบระดับ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ได้เหมือนกัน การที่ราคายังยืนเหนือ สามพันสามร้อย ได้ แต่ก็ยังไม่ผ่าน สามพันสามร้อยหกสิบ ไปแบบชัดๆ เนี่ย มันก็ตอกย้ำภาวะที่เรียกว่า รอเลือกทางที่เราคุยกันตอนต้นนั่นแหละครับ
มีสัญญาณอื่นๆอีกไหมคะ เห็นในข้อมูลเหมือนจะพูดถึงตลาดฟิวเจอร์สด้วย
เออครับ มีข้อสังเกตเล็กน้อยจากตลาดฟิวเจอร์สหรือตลาดซื้อขายสัญญาทองคำล่วงหน้า เหมือนจะพบว่ามีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างผิดปกติอยู่บ้างครับ ซึ่งเอ่อบางทีก็อาจจะตีความได้ว่ามีผู้เล่นรายใหญ่บางกลุ่มกำลังคาดการณ์ว่าราคาอาจจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ แต่ก็นะครับยังเป็นแค่ข้อสังเกตที่ต้องติดตามกันต่อไปครับ ยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น
ค่ะ และทั้งหมดนี้พอจะสรุปเป็นแนวโน้มหรือว่ากลยุทธ์สำหรับสัปดาห์หน้าได้ไหมคะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นศึกษา ควรจะมองทิศทางยังไงดีคะ
ครับสำหรับทิศทางสัปดาห์หน้าก็ยังต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยครับ เพราะอย่างที่บอกตลาดยังรอความชัดเจน ทั้งเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจเพิ่มเติม แล้วก็ผลการเจรจาการค้า แต่ถ้ามองจากปัจจัยพื้นฐานโดยรวมนะครับ โอกาสที่เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยในอนาคต รวมถึงความเสี่ยงต่างๆ ที่ยังคงอยู่เนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยที่หนุนทองคำอยู่ สำหรับกลยุทธ์ที่เอ่อในข้อมูลแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ก็คืออาจจะพิจารณาการย่อซื้อ ซึ่งหมายถึงว่ารอจังหวะที่ราคาปรับตัวลดลงมาใกล้ๆแนวรับสำคัญ แล้วค่อยทยอยเข้าซื้อ เช่นแถวๆสามพันสามร้อย ถึง สามพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท แล้วก็อาจจะแบ่งขายทำกำไรบ้างเมื่อราคาปรับขึ้นไปใกล้ๆแนวต้าน แต่ก็ต้องไม่ลืมปัจจัยเรื่องค่าเงินบาทด้วยนะครับ ถ้าบาทแข็งค่าขึ้นก็จะเป็นตัวกดดันราคาทองในประเทศอยู่เหมือนกัน
สรุปก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำเหมือนกำลังเอ่อชั่งน้ำหนักระหว่างปัจจัยบวกกับปัจจัยลบต่างๆ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจการค้าแล้วก็สัญญาณทางเทคนิคด้วยทำให้ราคายังเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ สัปดาห์หน้าก็น่าติดตามมากๆเลยค่ะว่าจะเลือกไปทางไหนกันแน่
ใช่เลยครับ แล้วก็มีคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ในขณะที่โลกเรากำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจครั้งใหญ่เลย ทั้งด้านความมั่นคง พันธมิตรทางการค้าต่างๆ การปรับเปลี่ยนเหล่านี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อบทบาทพื้นฐานจริง ๆ ของทองคำในระยะยาวยังไงบ้าง หรือว่าเอ่อทองคำจะยังคงเป็นเพียงสินทรัพย์ที่ตอบสนองต่อข่าวสารและความไม่แน่นอนในระยะสั้น ๆ เป็นหลักต่อไป อันนี้น่าคิดครับ